จะเข้าไปแล้วโอ้โหมันจะเข้าอยู่แล้ว
ใจเย็นใจเย็น
ผ้าแดงผ้าแดง
เอายัง
หลัง ATM มีนะ
ซ้ายขวานะซ้ายขวานะ
เข้าเลยเข้าเลย
วิ่งไปไกลกลางถนนแล้วกลางดูไปงั้นเข้าเลยเข้าเลยมา
เช็ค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 มีไหมเช็ค่
อยู หน้าประตูอย่าออกไปอย่าออกไป
โอเค
โอเคโอเค
สามสองคน
ต้นนั้นมันขึ้นไม่ได้เหรอพี่ใหญ่
ใครยืน
อ๋อมันถือบาเลต
แทงกันเลยนะ
เออไม่ได้ขี้ไม่ได้เยี่ยวอีก
โล่มันบักโล่มันบักโล่มันบัก
โอ้โหโอ้โหข้างในเต็มเลยข้างในเต็มเลยชั้นล่างเต็มเลย ชั้นล่างประมาณสามตัว
แตกหนึ่ง
ยิงก่อนยิงไปก่อนตอนเนี้ย
บาเลตนะบาเลตนะ อุ้ยเอ้า ผมโดนตัวบนตาบี
ไปเอาพี่ใหญ่กลางกลางกลางมา
โอเคถ้าจะอยู่ตรงนั้นเราต้องโยกด้วยนะอย่าลืม
มันยืนดักอยู่ พี่เสืออย่าเพิ่งออกไปอย่าออกไปออกไป
กลางกลาง กลาง
มันถือ Barrett ค้างอยู่
บักเอาใหม่
ผมเล่นบาเลตเต็มเลย
เอาใหม่
อย่า
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเอาใหม่เดี๋ยวผมอาได้ผมจะบอก
มันติดกระจกไม่ใช่เหรอ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อย
ใช่มันเป็นกระจก
ยิงไปเท่านั้นแหละมันติดกระจก
ๆบักบักเอาใหม่เอาใหม่
มันอยู่
เอาใหม่เอาใหม่
โดนตรงไหนยิงวะ ฮัลโหล
ผมไม่แน่ใจว่าข้างชั้นบนหรือว่าประตูทางซ้ายอ่ะตาบีดูดีๆอะหลังโต๊ะอ่ะ
ใช่มันยิงได้มันยิงได้มันยิงได้
ผมมีแปดคนนะ พี่เสือหลบ
บักบักพี่ต้อง
เดี๋ยวผมจะไปฝั่ง
ตำแหน่งนั้นมันยิงได้
คุณพัน
เองอย่าเพิ่งโถมเข้าไปนะเว้ย อาเซนะอาเซนะเห็นของพี่ไหม
เอาใหม่พี่เอาใหม่เดี๋ยวผมบอก
ถาม
ไม่เห็นพี่ไม่เห็นไม่เห็น
ตอบถาม
พี่ต้อมไม่มีโล่ระวังตายนะเด็กนั้น
เดี๋ยว ผมจะยืนฝั่งนี้ก่อนพี่เสือเดี๋ยว
พี่
อ๋อกูเห็นแล้วไอ้เหี้ยมันอยู่ตรงประตูตรงกลางเลยไอ้สัตว์ ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่อยู่ตรงกลางเลย
อากลางมาผมด้วย
ชั้นล่างอะเยอะ
เดี๋ยว
ไม่เห็นไม่เห็น
ฮัลโหล
ถ้าคนเห็น
ไม่
ประตูหนึ่งครับ
คน <coughs> ครับพี่
ประตูหนึ่งครับ ประตูหนึ่งครับ
<coughs> ฟังอยู่พี่
ครับผม
ถ้าวิ่งไปอ่ะไอตัวโล่ข้างล่างมันต้องหันไปยิงเองแล้วมันจะหันหลังให้พวกพี่เว้ย
โอเคงั้นสองคนคนมีโล่ลีโอกับเสกหันซ้ายหันขวาคนละ
ใช่
เดี๋
ทาง
ยวขอเช็คก่อน
เข้าใจไหมเข้าใจไหมเพราะเราไม่รู้มันจะมาทางไหนก่อนแน่
อ่า อ่า
แต่มันจะต้องเข้ามารูซ้ายหรือรูขวาเนี่ยแหละซึ่งมันจะหันหลังให้กับพี่เสกทันพี่เสือทันที
ไอ้เหี้ย
โอเค
เข้าได้ไหมลีโอมาลีโอมาพร้อม
ใจเย็นใจเย็นแต่ต้อง
มัน
เดี๋ยวอย่ายิงอย่าเพิ่งยิง
เอาลีโอมาบังผมทำไมอ่ะลีโออีกอะ
พี่เสือ เดี๋ยว
วิ่ง
ว่า
ผมจะ
มาวิ่งบังผมทำไม
ไปยืนมุมนู้นนะคือผมจะดักหน้าประตูมันโผล่ปุ๊บผมยิงแตกเลย
เอง มุมนู้นมุมนู้นมันข้างบนยิงได้นะเว้ยระวัง
ลีโอวิ่งเข้าเออ
ระวังระวังผมโดนแล้วนะ
พี่เห็นโล่ผมไหม
เฮ้ย ช่วยลีโอช่วยลีโอ ลีโอทีหลังอย่าวิ่งมางั้นลีโอวิ่งมางั้นโอ้ผู้ใหญ่ต้อม
โอ้โห อย่ายิงดิ
บังผู้ใหญ่ต้อมบังผม
อย่ายิงประตูโอ้โห
เสกจะถือโล่ไว้งั้นแล้วบอกผมบังไม่ได้เสกมีโล่เสกต้องแทงดิ
เดี๋ยวก่อนนะ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหมดตายหมดตายหมด
ตายหมดเลยเหรอประตูสองอ่ะ
แตกสองแตกสอง
เอาลีโอขึ้นไปดิขึ้นไปดิขึ้นไปดิ
เฮ้ยใครยิงกู
เอาพี่เสือขอโทษโอ้โหวิ่งตัดกระสุน
โอ้
ผมดันแล้วนะผมดันมาแล้วนะข้างบนแล้วข้างบนแล้ว
ร้อย
ประตูสองดันได้ดันนะ
ดันแล้วประตูหนึ่งดันแล้ว ตายสองตายสองขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เอ้ยพะแนงยิงผมมัน
ตายสามตายสามขึ้นมาขึ้นมากำลังขึ้นกำลังขึ้นขึ้นมาตายสาม
เลือดผมจะหมดแล้ว
เอ้ยมันมีประตูมันมีอยู่ตรงนี้คนหนึ่งนี่ว่า โลไม่เห็น
ผ้าพันแผลใครมี
ตายสี่ตายสี่ตายสี่ฟังผม
ระวังหลังเคาน์เตอร์ระวังหลัง
เอ้า
ระวังด้านหลัง
ได้
เอาเลยแตงหนึ่ง
ตายห้าตายห้าเอ้ยเดี๋ยว
ชั้นล่างหนึ่งตัวชั้นล่างหนึ่งตัว
ตายห้าตายห้า
แตก
ตายห้าหมดแค่นี้แหละจบ หมดจบนะ
พะแนงยิงผมนะ
ขอโทษ
หมดหมดหมดแค่นี้แหละหมด
หมดปะ
เนี่ยอย่าให้ได้รู้เนี่ย
ไม่ยิงใครยิงพี่เสือพี่เสือ
อืม
ทำไมอ่ะ
หมดหมด
เดี๋ยววิ่งตัดกระสุน
ตะบีตัดกระสุนเหรอ
หมดแล้วใช่ไหม
เออ
ตะบีจะถมไงเห็นบอกว่านึกว่าตาย โลมันชอบบักใช่ไหม
โลผมบัก ใช่ใช่
ทิ้งถังขยะเลยครับ
ไงอะขุนพันธ์ไงอะ
ทิ้งถังขยะเลย